บทอาขยานรายาวมหาเวสันดรชาดกกันมัดสี่จึงตรัสว่าโอ้ออเวลาปานชนีเอ่ยจะมิดึกดื่น ชวนจะสิ้นคืนคอนรุ่งไปเสลีวหรือกระไรไม่รู้เลยพระพายรำเผยพัดมารีเรื่อยอยู่เฉยชิวอกแม่นี้ให้อ,อห่อนหิวสุดละล้หอย ทั้งดาวเดือนก็เคลื่อนคล้อยลงลับไม้สุดที่แม่จะติดตามเจ้าไปในยามนี้ฝูงลิงข้างบางชานีที่นอนหลับก็กลิ้งกลับเกลือกตัวอยู่อยู่ยี่ ทั้งนกหกก็งวงเง,งียงเาเงียบทุกรวงรังแต่แม่เที่ยวเซสังสาะ,ะแสวงทุกแห่งห้องหิมามเวททุวประเทศท,ทุกราปาสุดสายในยนาที่แม่จะตามไปเล็งแล สุดสุดแล้วที่แม่จะซับซ่าฟังสำเนียงสุดสุรเสียงที่แม่จะรำเรียกพี่ไรร้องสุดฝีเท้าที่แม่จะเยื้องย่องย,องยกย่างลงเหยียบดิน ก็สุดสิ้นสุดปัญญาสุดหาสุดคนเห็นสุดคิดจะได้ผ่านพบประสบรอยพระลูกน้อยแต่สักนิดไม่มีเลยจึงตรัสว่าอาเจ,จ้าดวงมุนทาทองทั้งคู่ของแม่เอ๋ยหรื เจ้าทิ้งคว่างวางจิตไปเกิดอื่นเหมือนแม่ฝันเมื่อคืนนี้แล้ว